ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับน้องๆทีมงานอีสานบ้านข่อยเองเนาะพี่น้องเนาะกำลังเอ่อเฮ็ดขัวหนูอยู่พี่น้องผมสิเฮ็ดขัวหนูนั่นละที่ได้มาจากไปยามอ่าคงมันหมานเฮานั่นล่ะพี่น้องผมนี่แหละครับเป็นอ่าหนูเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเห็นแบบเห็นอันนั้นอันนี้เดี๋ยวมันสิว่าลงบ่ได้อีกละมันเปียกคู่มือนี่เห็นสีแดงเนี่ยกับพิษเนาะพี่น้องเนาะอ่ะสวัสดีครับพี่น้องผมมากินขัวหนูยามสวยๆเที่ยงๆน้ำกันพี่น้องได้มาแล้วน้องๆเข้าครัวอยู่บ้ามีก็ไปจัดแจงเฮ็ดเยียเฮ็ดใดต่อล่ะก็น้องๆเข้าไปเอิ้นมามาเด้อขัวหนูว่าซั่นมาพี่น้องผมเฮ็ดสู้กินให้สะใจแน่นอนพี่น้องผมร่วมด้วยช่วยกันเหมือนเดิมคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะแป๊บเดียวร่วมด้วยทีมงานห้องเหมือนเดิมคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะน้องจอนนี่ครับผมจัดไปเบียกบวกไม้ไผ่อยู่ไสบวกไม้ไผ่บ่มีบ่
มวยไผ่อยู่บ้าน
บวกไม้ไผ่อยู่บ้าน
เดี๋ยวเครื่องให้ดู
โอเค
ตามเครื่องแล้ว
ใส่เครื่องเฮาบู๊ยบ่แซ่บป่วยเด้นี่พี่น้องผมเรียกได้ว่าถึงใจแน่นอนแม่นบ่จอนนี่
อืม
แน่นอนพี่น้องอย่าเข้มเด้อพี่น้องผม <laughs> แม่นบ่หนุ่มนัตติเข้มนี่โตไผโตมันเด้ครับผมให้น้องเขาคั่วอยู่โปกๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะให้น้องเขาคั่วก่อนเฮ้ยพี่น้องเป็นจังไดสุดยอดไปเลยเนาะครับเนาะกุกเคยสำแดงฝีมือมาแล้วพี่น้อง
กินไงเลย
ครับผมสบายแน่นอน
ลองเบิ่งไงอ่ามันอยาก
หนูไม่ไม่บ่แม่นไก่บ่แม่นหมูเลยพี่น้องหนูชัดๆพี่น้องผมมีตอนหางหลายๆเกินว่าบ่เอาหอดขามันเห็นแต่หางเห็นแต่หางลูกโดดก็มีแม่นบ่จอนนี่
เอาไว้ใส่ตอนใกล้จะสุกใกล้ใกล้จะปรุง
ตอนใกล้สุกแม่นบ่ อ๋อครับผมครับผมครับผมจัดไปจัดไปน้องๆจัดไป
โอ้ทิ้งพริกอีก
เฮาสิอาศัยตัวนี้พี่น้องผักขมบ่ต้องแล้วน้องจอนนี่ว่าน้องพรจัดลงไปผู้ใดตำเคียงเอามาได้ใจเลยวะ จานบักใหญ่พี่น้องเฮ็ดจังได๋สิกินเบิดคือบ่ยั่งคือเก่านั่นบ่จอนนี่
อืม
สิงจอมเก็บกะเพราเฮามาแล้วพี่น้องไปเก็บเอาทางใดบุนี่กับน้องไผ่เฮาเนาะครับเนาะไผ่คือกันแต่ว่าคนละไผ่อยู่เนาะครับเนาะโอ้ยเมื่อยพี่น้องเอ้ยบ่าวมีก็ไปอดบ่ได้ก็ไปลักเงียบมาครับส่วน
กะเพราใบน้อยๆหอมๆพี่น้อง
นี่สุดยอดพี่น้องผมเป็นกำเลยแม่นบ่น้องไผ่
โอ้ยแม่นแล้วเนาะ
จัดไป
ว่าหอดบักสมหว่าคนนี้บัด
อืมบักสองซาบักสองซามันต้องมีเด้สมมอ่
<laughs> ไม
แม่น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 เสียของคันบ่ได้เฮ็ดหยังครับน้องไผ่เฮา
เด็ดใบกะเพราเด้อ
เด็ดกะเพราเนาะครับเนาะ
นี่วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง
ใส่เลย กระทะ ไผสิเป็นคนขัวน้องจอนนี่บ่สิเป็นคนขัวมื้อนี้
จวดมันลงไป แมนเชฟจอนเชฟจอนมาจากอ่ามาจากไสเหรอจอนเชฟ
หืม จอนก็สิเป็นคือกันตัว
เชฟนี่มาจากไสเหรอ
อืมอ่ะพี่น้องผมน้องจอนนี่ขออาสาเป็นเชฟเองว่าซั่นพี่น้องสูตรบ่มีน้ำมันนะครับเด้อขัวแท้ๆของแท้ๆเฮานี่ล่ะบ่นี่มีน้ำมันมาเจือปนเพราะว่าหนูนี่รู้สึกว่ามันอยู่แล้วเนาะจอนนี่เนาะ
อ่ามันมันอยู่มันยังหนาวอยู่นะหนูมัน
ใส่ลงไปพี่น้องผม ครับผมหน้าหนาวหนูมันอยู่แล้วเนาะครับเนาะโอ้ยถึงใจได้เครื่องแกงนี่แหละหยอดลงไปอีกก็ได้เด้อครับน้ำขัวให้เครื่องหอมๆก่อนมือขัวเว้ยไอ้นุ่มน้ำมนต์
นุ่มหนามน
ไอ้นุ่มน้ำมนต์คนโก้
คนคือมัม
พอเครื่องหอมแล้วแม่นบ่พี่น้องผมน้ำยังน้ำแล้วหอมจวดโอ้ยเจอสูตรร้อนแรงเข้าไปมันสิอยู่ได้สูตรนี้ขัวได้ฮอดสร้างเด้อพี่น้องเด้อสูตรขัวสูตรแกงแนวนี่
คือ
จัดไปพี่น้องผม
แม่นอีหลีนั่นล่ะเราเราเรากินครับอีหลีนั่นล่ะอุ้ยได้กินว่าจะเป็นไปหาหมอนี่เรากิน
ต้องหาหมอทุกครั้งคันว่ามีกินเหล้าเนาะครับเนาะไอ้
กินกินจนสุดอีหลีเรา
เครื่องกระทะพี่น้องผมกุกสูงฉลดตูดปอดยอดขุนพลจอนนี่
ทุกกันลวด
จอนนี่สั่งสร้างพี่น้องผม
คำคมเนี่ยมันก็มาเขียบกันแท้
เออ มันจวดจวดขนาดบ่มีน้ำมันนี่ บอกได้เลยว่ามันจวดจวด ครับผมขัวแห้งแล้วก็ใส่น้ำหยอดไปเรื่อยสุกแล้วก็จังเติมน้ำสุดท้ายเด้อครับเด้อคัน จอนนี่เซียวสูตรแบบบ้านเฮาอีหลี
แม่นเอาบาทเฮาอีหลีโลดอ่ะ
ครับ
ก็บ่แม่นนี่เนาะคันมันบ่ทันสุกว่ะ
แม่นครับต้องให้สุก
เกียร์เกียร์มันใส่บ่เปลือกเกียร์
มันคนน่ะ
อะไรนิดนึง นี่ใส่เกียร์ฮะ
ใส่โลดีใส่โลดี
บ่ขอสิมาจับกับอันนั้น
ทีมงานเฮาหลักจวดอยู่พี่ล่ะพี่น้องผม
กับสมอ
เออครับย่ำย่างดีแม่นว่า
ไม่สุดยอดครับสุดยอดพี่น้อง อืม
บักสองสาวคันได้บักสมหม้อใส่เกียร์นี่
อันนี้กับบ่ปาน
เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอม
แม่น
เป็นยังไงพี่น้องผมโอ้ยอยากให้กินมันออกอ่าไปในช่องได้เด้ไปทางอากาศได้เด้ จัดไปน้ำสุดท้ายพี่น้องผม
ปรุงใส่ชูรสใส่หยังบ่
ยังแดงๆอยู่เลย
ไม่แดงไม่แดงแล้ว
อืม
ใส่ใส่บ่ชูรส
เอา เดี๋ยวครับขั้นตอนสุดท้ายตอนใกล้สิปรุงพุ่นเขายังปรุง ได้น้ำเขาก็น้ำสุดท้ายอยากหลายแน่เนาะพี่น้องเนาะเอา เอาละบาดนี้ได้การ
งั้นบกบัดนี้
ให้มันเดียดแม่นเห็นบกกะว่าเฮาบกเฮาได้สดน้ำจักหน่อยนั่นล่ะไป
แกงใต้เลย
อ๋อแทบเรา
เอาลุยครับผม สุรสเด้อพี่น้องนั่นผงนัวล้วนๆนี่ย่านบ่พอ น้องนัดไปเอามาอีกว่าซั่น ทีมงานผมโลนดอกพี่น้องเอ้ยมันบ่แม่นทีมงานไอ้หนุ่มคนโกไอ้หนุ่มหน้ามนต์คนยโสเด้นี่
เออ
น่าจะเพียงพอพอดีแล้ว เหลืออีหยังบาดน้ำปลา น้ำปลาจักหน่อยพี่น้องผม หยอดลงไป คันบ่พอเราจังใส่อีกเนาะ
อืม
เตรียมไว้บีนี่ใส่ตอนสุดท้ายพุ่น ใส่จังใส่ถ้วยใส่ห้องถ้วยเอาบ่คือหนักคือจังไดคือใส่เลย
ใส่เลย
ครับ
จะเปล่าเอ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 าปรุงปรุงห่อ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 ออกดอกใส่ห้องสดมันจังหวาน
คันผงปรุงใจห้องสวยแล้ว
เอาซีมพี่น้องผม
เนาะมันจะขมมันหวาน
ให้เชฟจอนนี่เฮาซีมซะก่อน จอนนี่สั่งๆเป็นจังไดจาง ขาดสุรส
รสได้แล้วรสจาง
จางก็ใส่น้ำปลาเดี๋ยวเฮาก็ใส่เพียนั่นเด้ ใส่ลงไปเลย
กับเกียร์กับเกียร์
อ่ะ
ทีมงาน
จัดไปพี่น้องผม
โอ้ยนี่เลย
จวดจวดเนาะพี่น้องนะ
ชิบหรอ
บอยสั่งๆพี่น้องผมสวัสดีครับครับ เป็นยังไงก่อนครับเมื่อคืนเป็นยังไง ใสคือว่าใสแท้ คันแปดศูนย์กับซ้ำแพ้คันเก้าศูนย์นี่เพิ่นว่าเสมอว่าซั่นพี่น้องผม
ครับ
เอามันค่าบ้านเลยเนาะพี่น้องเนาะมันจึงอยู่ได้
เป็นน้ำจิ้มเบิดมาเลยครับ
<laughs> เอาให้ค่าบ้านเลยครับผมกับบอยยโสพี่น้อง
ไปไทยมาได้พี่น้องมีดับปีบข้าวหัว
คือหก
<laughs> มีแตะปิด
เห็นนั่น
เด็กหงเฮาพี่น้องผมเด็กหงเฮาเด็กหงเด็กผีอยู่นำกันได้พี่น้องผมน้องผม
เห็นบ่ได้ว่าก่อน อืม
เอาผมแปะตายเลยเนาะพี่น้องเนาะ
มันสิบ่หวานนี่มันสุกแล้ว
น้องพ่อเอาใส่บ่หวานนี่บีมีแต่ขมกับเค็ม
จ้าเจอยากใส่บวกสองเลยพี่น้อง
หวานใส่ไปเลยครับผม หมดขวดไปเลยครับผม นี่
เอาแบบเอาแบบสดๆเนี่ยเดี๋ยวจะเบิดหลายเด้อจงไว้จังไว้เออจงไว้จังไดพ่อ
เรียบร้อยไปแล้วครับ จงไว้จักหน่อยว่าซั่น
อืมพอเอาติดก้นถ้วยมันจังหวานเนาะยาม
อืม
มันจะขมหวาน ถ้าบีมันสุกโพดมันมันเออมันบ่หวาน
กรอบปากขึ้นหน่อยดูนมเลย
สูตรไผสูตรมันพี่น้องเลย อืม
ฉันบ่พ่อไอ้เชี่ยก็ห่อให้
เอา
ห่วย
พ่อพ่อเสียข้อห่อหายป้าย
ไปลิ้นเลย
เชี่ยก็ห่อกับไข่ก็ฝาดเท่าไหร่จวนอยู่ดอก
เลี่ยน
กินมาได้
มันต้มใส่
กินมาได้ก็อืม ได้ได้อรรถรสมาแล้ว
เออแล้วขมแล้ว
ได้ไหมบ่
ได้
ได้พี่น้องผม
ทานแล้วนะ
อืม
เอาจัดไป
ใส่เบิดเลย
อุ้ยขั้นตอนสำคัญพี่น้องผมพูด
กะเพรา
จัดไป ใส่ลงไป
เท่คุรวดนี่
เออ
จังของแท้ นี่มันหายกวดสวนสัตว์
พูด
แต่ว่ามันเป็นอยากจืดๆหน่อยนึง
อ่ะ
ให้พวกเขาดินเห็นว่า
เอ้าไป
มันเป็นอยาก
จืดแล้วก็ใส่ได้มันมีซอสมีอะไรมาอีก
ใส่เกียร์ใส่เกียร์เอาก็ได้ใส่เชือด
เชียร์เพลงเกียรติบ้านช่องพี่น้อง
ทุกคนชิมด้วยกันก่อนทุกคนชิมด้วยกันก่อนค่อยว่า
อย่าเล่นกับเกียร์บ้านช่างเกียร์
เกียนบ้านช่อง โอ้ยพี่น้องผม
เข้าใจบ่เอ้าแต่ได้
มันสุด
เอาว่าเลยเลย
ยอดมันสุดมันสุดยอดอีหลี
คือเท่ากัน
ไว้มาจากไหนงานมา
เดี๋ยวได้ไปหรอพี่ยังไป ซ่อมมุงกีรถ
ยุดลงมา
บ่เดี๋ยว เขานอนทาบนนี้
มันก็น่าบ่ได้กินหางหนูดนล่ะ
เห็นพี่จันกับพี่ไผ่ขี่รถไปนู่นอยู่ พี่จัน
ไปไหน
ขึ้นน้องสลา
ไปยามหนูกับไอ้บุญมี
เนาะ
อ่าไปนั่งอยู่ที่นี่เนี่ย
เอาก็ไปย้ำหนูหน่อย
ยามอยู่เฮียนบ่อยนั่นแหล้ว
โอ้กันไม่มีรถคือข่อยสิไปนำอยู่ดอกจะได้ไป
หางหนูพี่น้องมา
ไปกับไปเดี๋ยวนี่นี่จะพาไปกางกางเต็นท์อยู่นี่ไอ้พวกมีแล้วว่า
ซีมให้น้องเขาเบิ่ง
ไปที่ยังไง
กางเต็นท์ยิ่ง
ห่วยแซ่บเลยที่จอนนี่จะไปใส่เข้มอีกเด้อนี่
พอแล้วบอก
โอ้ยก็พ่อเนาะสุดยอดพี่น้องผม
กางเต็นท์ให้หนูเลย นี่ยังไงที่อยู่เนี่ยใช่หรอว่าปืนว่าไหนใจดี
มีแต่มันสีเข้มไปนานตัวนี้พอดีแล้วเอาเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ใส่
สุดยอดพี่น้องผม
ไอ้คนมาหนาว
สุดยอดพี่น้องผม
ว่าตบกบกกันแล้วมันยังเสียบ
บอกได้คำเดียว พ่อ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 มันสีเข้มกว่านี้ขันบก
ต้มไก่มันขึ้น
เอาเลยเอาเลย
ไปมาเอา
ทำนี่เลย
เอาเลยเอาเลย
ได้ไหมบ่อย
เออผมครับผมได้แล้วครับผม
เอาไว้ไหน
เฮ้ย
ใจเย็นเย็น
มาเบียนโดนเดี๋ยวมันขึ้นนั่น
ใจเย็นบัดเทียติดลิขสิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะ
คือไปยังสองนัดสามนัดที่เขาขึ้นมาไว้เลย
ครับผม
มืออื่นมืออื่นเลย
เอาทีมงานเฮา
แดนไปมืออื่นมืออื่นเลยไปได้เลย
มานัดตี้ไผสิตักตักแม่
อาเต้
ตักเลยครับผม ตักใส่หีดมัน บามีดน้ำท่ายอย่างเดียวติดขอบสนามพี่น้องเลย หุ้มกันเลยเด้อพี่น้องไผกระไดอย่าตะค่าบ้านค่าบ้านอยู่หันหลายเย็นนี่ปิดขาดตลาดทางบ้านต่างๆเฮา มีแต่ปิดสุบหัวทางพุ่น
เอามันขึ้นดับนั่น ตัวใดนี่เปิดตัวใดนี่มาเบิ่งดู เฮ้ย
บ่บ่
เดี๋ยวค่อยเปิดแต่
เปิดรถ
ใส่ไป ตักกันเห็นเห็นกินกันเห็นเห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ตัวเดียวเลยนะ
ครับผมตักหลายๆเอา
อาจารย์นะ
กิน หัวหนูเข้าเสียงพิณเสียงแค้นเฮาพี่น้องผม เอาเอาพอดีพองามพอดีพองามเด้อ
มันจะมีติดข่าวก่อน เหรอ
ข้าวเย็นกินข้าวเย็นมันจังเย็นไง
เรียนออนไลน์
เฮ็ดมันรอด
แล้วว่างนะ เปิด
ขอบคุณน้องนัตตีนะครับเด้อที่เป็นเอื้อเฟื้อเป็นสถานที่การได้ทำการอยู่การกินเนาะน้องนัทเนาะ
ครับผมครับ
ครับผม อ่าพี่น้องผม
เราพอแล้ว
ได้แต่หวังว่าเสียงพิณเสียงเขียนเฮาสิบ่ติดลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์อีหยังเด้อพี่น้องเด้อเลยตนช่องน้อยๆของบ่าวมีเด้อพี่น้องผม อ่ะ ลุย บ่เสียบหาแม่นป่วยซ่อนตัวพี่น้องเอ้ย
ข้อหลัง
เอา จัดไป
ห่วย ถ้าหมอมันเป็นเสียงพิณคักๆมันบ่ฮู้จักแบ่งปันกับห่วยก็บ่จักคำว่าแล้วเนาะ
ไว้มันก็
อ่า
เป็นความคิดความสามารถของเพิ่นครับเฮาก็ต้องเฮาว่ากันบ่ได้เนาะครับเนาะ
แค่เสียงพิณซื่อ
เอา อันนี้ล่ะพี่น้องผมน้องนัท อ่าน้องบอย น้องจอนนี่น้องไผ่เนาะครับเนาะเอาสี่ห้ากับบ่าวมีครับพี่น้องผม อ่ะมาอยากมากินมาแซ่บมานัวน้ำกันพี่น้องผม ซ่อนไผ่ซ่อนมันตักไปเรื่อยพี่น้องผมผมแปรตาย
บริยานเข้าพี่น้องก้อนก็พกมาตั้งเงี้ยนพี่ละ
ฮะ
ๆเออ
บาย เบิดบังใหญ่กันไปแล้วกินเขาว นี่ละ วัยรุ่นสร้างๆพี่น้องผม เมาแล้วกินเขาวได้เป็นกว้าง มือแรงท้องไหม เป็นยังไงครับผม สุดยอดป่ะครับ
ผ่านผ่านผ่าน ผมดีครับไอ้ อืม
ผมดีครับเนาะครับเนาะ
อำลำอำลำเลย
ไปยังไงนุ่มบอยบาทนี่
ว่าบีใส่ปากพี่น้อง
เท่า
ว่ามันบีดบีใส่ปากว่าสั่น
แซ่บครับ แข็งป้อเลยพี่จานแบ่งแบ่ง
เยี่ยมมากว่าสั่นเอา เบามีจัดไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะอืม เป็นจังใดถ้าเบิ่งกันก่อนเฮาพี่น้อง ดึกมันครับผม อืม หมูหน่อยๆค่อยๆอยู่ไฟครับ สุดยอด อืม เอาลุยเลย
ได้ครับพี่น้องต้องเขาตุยมันต้องไป
อืมให้มันเขาลุยลงไป
จำ
อืม อืมดึกลงปาก สุดยอด
ผมครับ
ที่เจ้าว่าตัวที่แบบใส่แบบ
สุดยอดอืม
ฮะ
เอาไฟเอาเครื่องหอมใช่ปะ
แบบต้องเผาเบิ่งว่ะ
สดแต่ว่าเตียน
เผาแล้วครับเผาแล้ว
อ่า
ปิดแล้วมันมีแก๊สเนาะ
เหรอ
แก๊สลมไม่เพิ่นไหม
อ๋อโอ้แจ๊ดเผานั่นบ่ได้กินหนูได้กินหนังได้กินมีแบบกินใหม่ๆเนาะติดเนาะ ครับผม สุดยอดพี่น้อง
ร้อนเอ็นมันพี่น้องสดจากไร
โอ้ลูกดวดมีฮอดลูกดวดบัดนี้
ซ่อนเอ็นว่าสั่นมาบ่เอ็นดอกกินได้กินได้ โจะโจะพี่น้องผมสุดยอดกับทีมงานเฮา เชิญชวนพี่น้องทางไกลทางไกลในเป็นทางเพในจังหวัดต่างจังหวัดเด้อพี่น้องเด้อมากินกับทีมงาน
ขออภัยพี่น้องที่ว่ากินหนูนะครับเด้อ
ครับ อีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม
บ่ทางมาแล้วนะ
ครับผมกินข้าวห่วมผ้ากินปลาห่วมกันแล้วแม่นอีหยังอีกผู้พี่น้องเพิ่นมักเว้าแต่ว่าบ้ามีก็จำบ่ได้
แซ่บอยู่
สุดยอด ดึกเราได้อีกเป็นสิบพี่น้องดึกเราได้อีกเป็นสิบขวด จัดไป คำใหญ่ๆ
ใช่จะนี่สดเจ้าไอ้ไอ้นาทีสดเจ้า
เออคืออยู่
อืม
ลูกดวดเอ้ยเอ้ยลูกดวดเอ้ยพุ่นน่ะ
อืมสุดยอด
พุ่นน่ะ
อืมอืม
มึงลูกดวดดูครับพี่น้องเอ้ย
โดดว่ะ จัดไป
ว้าย
ใส่ตอนยังไง
ซับเครื่องยังสิได้
ไว้ใส่เป็นใส่เป็นลูกรถ
ให้เป็นลูกดวดมาฮะ
เออแม่งครับจัดไป
มันบิดเทละ
ตาย
ลุย
หน่อยมาเด็กหน่อยกินเว้ยให้
แล้วบัด
ลุย
ทักคำแนวใช่ไหม
ครับผม
มีเหอะมีเหอะนำ
มีเหือน้ำจังหน่อยเนาะครับเนาะ
อืมมันจังสิแซ่บ
เอา จัดไป เฮียแตกเฮียแตนสุดยอดอีกแล้วพี่น้องสำหรับน้องไผ่บอกสุดยอดตลอด
เออไป พอเลย
พ่อเราบ่นุ่มบอย
พอแล้วที่กินขอแรงเมื่อไหร่มันสิกินแรงก็เขา
ครับผมครับผมครับผม
หนุ่มไทย หนุ่มรอประจำบ้านห้องนะครับ
นุ่มไผ่ นุ่มรอประจำหมู่บ้านแน่นอนครับผมแน่นอนครับแน่นอนครับ
สาวซาเป็นออทิสเป็นย่างว่ามันพ่วงขี่กา
ครับผม ลุย อืม อ่าครับพี่น้องผมขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดคำบอกคำจากีฬาท่าทางที่บ่สุภาพอยู่ออกไปบ้ามีขอโทษขออภัยพี่น้องผมพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้องเด้อ คลิปนี้ผิดพลาดประการใดกะคำบอกคำจาขันมันบ่ดีบ่งามบ้ามีขอโทษขออภัยหลายๆพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องหามาแล้วเฮ็ดสู้อยากสู้กินถือว่าเป็นคลิปที่มวนมวนซื่นๆกับน้องกับนุ่ง สาม สี่ ห้าคนกับทีมงานอีสานบ้านข่อยเองฉบับคนหนุ่มเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับ